สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่จ๋าพาทุกคนมาเข้าโรงครัวนะครับก็เป็นเวลานานแล้วนะครับที่พี่จ๋าไม่ได้มาทำกับข้าวให้กับทุกคนได้กินกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมานำเสนอเมนูนะครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับที่ว่าที่ใครหลายคนยังไม่เคยกินหรือว่าอาจจะเคยกินแล้วแต่ การใส่ผักอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับผมจะพาทุกคนมานำเสนอเมนู แกงกะทินะครับผมแกงกะทิกับปลา นะครับแกงกะทิกับปลาโอนะครับผมปลาโออันนี้ก็เป็นปลาโอปลาทะเลนะครับทุกคน ก็สิ่งที่ผมจะใส่นะครับสิ่งที่ผมจะใส่ก็เป็นแกงกะทิใส่กับสับปะรดนะครับให้มันกลมกล่อมให้มัน มีรสชาตินะครับคืออพี่น้องเคยกินใช่ไหมครับแกงเทโพนะครับแกงเทโพนี่คือมันจะออกรสเปรี้ยวหวานเค็ม มันนะครับประมาณนี้นะครับแต่แกงกะทินี้นะครับผมมันก็จะออก มันๆนะครับมันๆเค็มๆกลมกล่อมนะครับแล้วก็มันจะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวหวานของสับปะรดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมันจะกลมกล่อมมากเลยนะครับเมื่อกินกับแกงกะทินะครับแล้วก็ตักสับปะรดใส่ปากโอ้เข้ากับข้าวตามเลยกินข้าวตามเลยนี่โอ้สุดยอดนะครับก็ โอเคนะครับเดี๋ยวเพื่อในการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา นำเสนอกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีขั้นตอนการทำนะครับว่าทำยังไงบ้างพูดถึงวิธีการแกงนะครับแกงใต้มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยนะครับผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวผม จะพาทุกคนมาดูเลยนะครับผม อ่าขั้นต้นนะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งกระทะก่อนเลยนะครับผม น้ำอ่ะ น้ำ เอาใส่กะทิเลยดีกว่า
แต่น้ำนี่ไม่ละลายอ่ะ
ยังไม่ละลายนะ
อันเดียวว่ายังยังไม่แข็ง
กะทินะครับผมผมก็ ผมก็ได้บอกกับทุกคนตั้งไว้หลายคลิปแล้วนะครับเรื่องกะทินี่คือเราไปหลายวันนะครับเราจำเป็นต้องซื้อมาปุ๊บเราก็ต้อง ฟิตแข็งตั้งไว้นะครับไม่งั้นนี่คือมันจะเสียนะครับถึงแม้ว่าใส่ในตู้เย็นนะครับแต่ถ้าความเย็นไม่ถึงมันก็เสียเหมือนเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออ่าเราต้องฟิตแข็งตั้งไว้นะครับรสชาติมันจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กะทิกันเลยนะครับใส่กะทิละลายเครื่องนะครับ โอ้ตรงนี้ยังเป็นน้ำแข็งเลยนะครับเป็นก้อนอยู่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราละลายกับ กับความร้อนเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะจุดแก๊สเลยนะครับทุกคน เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับทุกคน ก็ทุกคนสามารถทำตามกันได้เลยนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมก็ส่วนมากนี่คือทหารเรานะครับมักจะทำกับข้าวเป็นกันทั้งนั้นนะครับไม่ใช่เป็นเท่าแต่รบนะครับคือกับข้าวทำกินเองก็ทำเป็นนะครับเพราะว่าเราอยู่ในในหน่วยนะครับอยู่ในหน่วยนี่คือไม่มีแม่ครัวนะครับไม่มีทหารพรานหญิงนะครับเพราะว่าอยู่คนละที่กันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ในหน่วยนะครับในกองร้อยเราจะทำกินกันเองนะครับมีแต่ผู้ชายล้วนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องมากด้วยความสามารถนะครับทุกคนต้องมากด้วยความสามารถนะครับแล้วคิดดูว่าเราจะทำเป็นแค่เมนูเดียวก็ไม่ได้นะครับทุกคนต้องทำเป็นในหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจากต้มผัดแกงทอดนะครับอ่าคือต้องได้หมดนะครับต้องได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออ่ามาเป็นทหารนะครับต้องหลากหลายมากประสบการณ์นะครับอ่ามากวิชามากฝีมือนะครับผมไม่ใช่ว่ายุยอชมตัวเองไม่ใช่นะครับแต่ว่า <laughs> แต่ว่าต้องทำให้เป็นนะครับพี่น้องมันจำเป็นจริงๆนะครับอ่า มันจำเป็นจริงๆที่ว่าต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ต้องต้องทำให้เป็นนะครับอ่าเมื่อทำเป็นแล้วนะครับเราก็กลับไปบ้านนี่เราจะเข้าครัวช่วยช่วยภรรยาช่วย แม่ช่วยใครทำก็ได้นะครับอ่าทำกับข้าวนี่คือเราได้ละได้หลากหลายหลายเมนูนะครับเหมือนกับมาอยู่ที่หน่วยนะครับใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นนี่คือมายืนดูแค่สองรอบสามรอบก็ทำได้แล้วนะครับพี่น้องอ่ามาดูแค่สองรอบสามรอบก็ทำเป็นแล้วอยู่ที่ความสนใจของแต่ละคนนะครับหรือไม่ก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในกองร้อยนะครับเห็นเขา อ่า ร้านเดียวเขาเขาทำกับข้าวขายนะครับพี่น้องอ่าร้านที่เขาทำกับข้าวขายเราไปยืนดูแค่ครั้งสองครั้งเราก็ทำเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ผมคิดว่านะครับแกงใต้นี่คือผมผมคิดว่ามันเป็นแกงอะไรที่อ่า เป็นแกงอะไรที่ว่ามัน มันง่ายมากนะครับมันมีเครื่องแกงมาแล้วนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่คือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากถ้าเป็นเหมือนกับสมัยก่อนนะครับคือเราจะแกงสักทีนะครับเราต้องตำนะครับอ่าต้องตำพริกแห้งอ่าต้องตำข่าตะไคร้กระเทียมหอมขมิ้นอ่า ไหนต้องใส่กะปิลงไปอีกต้องใส่อะไรลงไปอีกนะครับกว่าจะตำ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 มาเป็นเครื่องนะครับแล้วก็แต่ละเครื่องนี่คือจะใส่เครื่องเคียงไม่เหมือนกันอีกนะครับอ่าเหมือนแกงคั่วนะครับหั่นข่าใส่ลงไปนะครับแต่แกงส้มข่าไม่ต้องใส่อ่าอะไรจะประมาณนี้นะครับพี่น้องก็อ่านี่เป็นแกงใต้นะครับแต่ถ้าทุกวันนี้นะครับมันมีเครื่องแกงอยู่แล้วนะครับเครื่องแกงมันเขียนอยู่แล้วว่าเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิเครื่องแกงเผ็ดเครื่องแกงคั่วเครื่องผัดเผ็ดอะไรประมาณนี้นะครับเครื่องแกงไตปลา นะครับแกงไตปลาก็เราก็ใช้เครื่องเราก็ใช้เครื่องแกงคั่วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมันไม่ยากเลยนะครับทุกคนไม่ยากเลยอ่ามันมีเครื่องแกงอยู่แล้วเราก็อ่า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับอ่าใส่เครื่องแกงและใส่อะไรบ้างกี่อย่างกี่อย่างนะครับไม่ยากนะครับใส่เครื่องแกงเสร็จแค่สองอย่างสามอย่างก็สามารถใช้การได้แล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องแกงกันเลยนะครับทุกคนอ่าครับทุกคนก็อ่านี่เป็นเครื่องแกงกะทินะครับเครื่องแกงกะทิเราจะใส่เครื่องแกงกะทิหรือจะใส่เครื่องแกงเผ็ดก็ได้นะครับพี่น้องอ่าเครื่องแกงคั่วก็ได้ได้หมดนะครับรอมาแกงกะทินะครับแต่อย่าเอาเครื่องแกงส้มมาใส่นะครับเครื่องแกงส้มใส่นี่คือมันไม่เข้ากันนะครับทุกคน เครื่องแกงกะทิเครื่องแกงเผ็ดเครื่องเครื่องแกงกะทิเครื่องแกงเผ็ดเครื่องแกงคั่วเราใส่กันได้นะครับทุกคนแต่เราอย่าเอาเครื่องแกงส้มมาใส่นะครับอ่ามาใส่กับแกงกะทิไม่เข้ากันนะครับผม ก็โอเคนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับแถวบ้านผมไม่มีนะครับไอ้สี มันสองสีแบบนี้ไม่มีแถวบ้านผมเป็นก้อนก้อนเดียวเลยนะครับก้อนเล็กๆแต่เผ็ดมากเลยนะครับ อ่าแต่แถวนี้ดูพี่น้องใส่ลงไปเป็นครึ่งกิโลแล้วไม่รู้ว่าเผ็ดไหมนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน อ่าโอเคนะครับก็อ่าเราก็มาลายลายเครื่องกันนะครับ อ่าโอเคแต่โอเคอยู่เครื่องเขาหอมอยู่นะครับพี่น้องอืมต่อไปนะครับต่อไปเรามาใส่กะปิกันนะครับกะปิก็อ่าเครื่องเครื่องแกงครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวมาดูผมใส่กะปิไปเท่าไหร่นะครับทุกคน อ่ะผมก็กะกะเอานะครับทุกคน ก็กะกะเอานะครับก็รวมๆแล้วก็ประมาณสักอ่า สามช้อนโต๊ะนะครับอืมประมาณสามช้อนโต๊ะประมาณนั้น
ไปทางเยอะสุด
นะครับอ่าโอเคใส่ลงไปเลย อ่าขออีกนิดนึงนะครับเผื่อไม่ถึงกะปิ แกงใต้นะครับพี่น้องเครื่องแกงใต้แกงใต้นี่ถ้าไม่ใส่กะปินี่มันจะออกอ่าแผลงแผลงผังผังยังไงไม่รู้นะครับผมพูดไม่ถูกนะครับมันจะออกอ่าเฟื่อนเฟื่อนมันจะออกกลิ่นยังไงอ่ะ มันกลิ่นมันไม่หอมนะครับทุกคนกลิ่นไม่หอมเพราะฉะนั้นนี่คือมันอ่าเครื่องแกงใต้เครื่องแกงใต้จำเป็นต้องใส่กะปิด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใส่กะปินี่เท่ากับว่าไม่ครบสูตรนะครับผมเคยเห็นนะครับทุกคนเคยเห็นว่าแกงบางภาคนี่คือเอาแกงเหมือนแกงใต้จริงแต่ว่าไม่ใส่กะปินะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงนะครับแต่แถวบ้านผมเขากินไม่ได้นะครับถ้าไม่ใส่กะปิมันแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแกงใต้อ่าแกงใต้ ถ้าแกงใต้ก็ต้องใส่กะปิก็เหมือนกับเราตำส้มตำมันแหละพี่น้องตำส้มตำเราไม่ใส่ปู ไม่ใส่ปูไม่ใส่ปลาร้ามันก็แปลกๆอยู่นะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็มารอน้ำเดือดมารอเครื่องเดือดกันนะครับรอกะทิไอรอกะปิละลายกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปผมจะพามาดูวัตถุดิบนะครับที่ต้องใส่นะครับนี่เป็นสับปะรดนะครับที่ใส่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นปลาโอนะครับทุกคนอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ใบมะมะกรูดนะครับเพิ่มกลิ่นลงไปสักหน่อยนะครับเพื่อความหอมชวนกินนะครับก็แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับหลังจากนั้นก็อ่าเราก็จะปรุงนะครับพี่น้องจะปรุงใส่เกลือใส่ชูรสใส่น้ำตาลลงไปนะครับอ่าส่วนของผมแล้วไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับไม่ต้องวุ่นวายนะครับใส่แค่เกลือชูรสนะครับน้ำตาลแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับทุกคน อ่านะครับทุกคนก็เมื่อเครื่องละลายนะครับเครื่องละลายแล้วนะครับเราก็ช้อนดูแบบนี้นะครับว่ามันมีกะปิติดมาไหมนะครับถ้าไม่ติดแล้วนะครับถ้ามันเป็นน้ำอย่างนี้แล้วนะครับอ่าเราก็สามารถที่ว่าใส่ได้เลยนะครับสามารถที่ว่าใส่ปลาลงไปได้เลยนะครับหรือพี่น้องจะรอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงก็ได้นะครับตอนนี้ก็น้ำกำลังเดือดอยู่นะครับทุกคน เริ่มจะเดือดแล้วนะครับ ก็เราช้อนแล้วนะครับช้อนดูอย่างนี้นะครับกะปิไม่ติดแล้วนะครับเท่ากับว่ากะปิละลายหมดแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาใส่เกลือเออใส่ปลากันเลยนะครับโอ้พูดผิดผิดถูกถูกมั่วหมดนะครับวันนี้ <laughs> โอเคโอเคนะครับก็อ่าเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาใส่ปลาเลยนะครับปลาก็ใส่ลงไปเลย นะครับผมนี่ก็ระวังนะครับนี่ ไม่ใช่ระวังอะไรระวังปลามันกระโดดนะครับ อ่า นะครับก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปคนมันนะครับกลัวกลัวว่ามันจะคาวนะครับพี่น้อง อ่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวรอนะครับรอปลาสุกนะครับทุกคนเมื่อปลาสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่เครื่องเคียงกันนะครับมาใส่ผักกันนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวคอย อ่านะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับปุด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 เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่เป็นไงฟังเสียงเดือด ฟังเสียงน้ำเดือดแล้วเป็นไงพี่น้องสะใจไหมครับ ปุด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 เลย อ่ะต่อไปนะครับทุกคน ต่อไปนะครับต่อไปผมก็จะใส่สับปะรดลงไปนะครับผม อ่าใส่ลงไปเลยสับปะรด เมื่อเราใส่สับปะรดลงไปนะครับทุกคนน้ำแกงมันก็จะเปลี่ยนนะครับอ่ามันจะมันน้ำแกงมันก็จะเปลี่ยนรสชาตินะครับทุกคน เราใส่สับปะรดลงไปน้ำแกงก็จะเปลี่ยนรสชาตินะครับอ่าจากที่ว่าอ่ามีรสชาติมันๆก็มันจะมีรสชาติหวานเปรี้ยวด้วยนะครับอ่ารสชาติสับปะรดออกมานะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวรอสับปะรดสุกเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมา พาทุกคนมาทำการปรุงกันนะครับ อ่ะนะครับก็ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับตอนนี้นี่ปลาและก็ผักนะครับสับปะรดต่างๆก็สุกหอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับรู้สึกว่าหอมน้ำลายไหลเลยนะครับหอมมากนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการปรุงกันนะครับผมก็มาดูนะครับมาดูวิธีการปรุงนะครับว่าพี่จ๋าใส่อะไรกี่อย่างบ้างไม่มีตบตาไม่มีหลอกตาทั้งสิ้นนะครับอ่าสิ่งที่ผมใส่นะครับผมก็ อ่าใส่แค่นี้จริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เกลือกันเลยนะครับทุกคน ใส่เกลือนะครับ กระทะใหญ่ๆ ถ้าเป็นช้อนนี้นะครับผมก็จะใส่สองช้อนนะครับทุกคน อ่าผมก็จะใส่สองช้อนนะครับถ้าช้อนเป็นช้อนอย่างนี้นะครับ น้ำตาลนะครับผมเป็นคนชอบใส่น้ำตาลด้วยนะครับใส่น้ำตาลลงไปอ่า หนึ่งช้อน สองช้อนนะครับน้ำตาล ต่อไปนะครับอายิโนโมโตะนะครับผม ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลิตในไทยหรือว่าในญี่ปุ่นนะครับ ผมไม่เคยสอบถามเลยนะครับ ใช้อย่างเดียวทุกคน อ่ะชูรสนะครับชูรสก็สองช้อนเหมือนกัน อ่ะต่อไปนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวมารอชิมกันนะครับ อืม หอมมาก อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับใบมะกรูดนะครับทุกคนใบมะกรูดนี่ฉีกลงไปเลยนะครับฉีกลงไปเลย อ่าบิดลงไปเลยนะครับนี่บิดใส่ลงไปเลย เพื่อความหอมนะครับ โอ้เข้มข้น
มีเป็นเรื่องจัง
อ่ะเป็นไงพี่น้องหน้าตาเป็นไงวะเป็นไงบ้างครับ เออเป็นไงหน้าตาเป็นไงบ้าง ดูหน้าตาดูหน้าตากับข้าวแล้วก็มาดูหน้าตาคนทำนะครับหน้าตาคนทำนี่ไม่ค่อยได้นอนนะครับ <laughs> หน้าตาคนทำนี่นอนดึกนะครับนอนดึกอืมนอนดึกนอนดึกหน้าก็เลยอ่านั่นเลยนะครับอืมก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ หน้าตาคนทำนี่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับดูหน้าตาแกงแล้วน่ากินนะครับแต่หน้าตาคนทำไม่น่ากินเลย อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับผม อืมผมจะหาช้อนสักอันหายหมดนะครับไม่รู้ไปไหนหมด อ่ะชิมกับวักนี้แหละงั้นนะครับหาช้อนไม่เจอ อืม อืม เข้มข้นพี่น้อง สุดยอดนะครับสุดยอดมาก นะครับผม สุดยอดเข้มข้นนะครับอร่อยแล้วนะครับไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับอร่อยมาก นะครับผมอยากจะบอกเลย นี่ อร่อยมากๆนะครับ นะครับก็สำหรับเมนูนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อ่านะครับผมก็สำหรับอ่าแกงเมนูนี้นะครับชื่อว่าแกง กะทินะครับกะทิใส่สับปะรดนะครับแกงปลาอูกะทิปลาอูใส่สับปะรดนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ นะครับ ตักข้าวร้อนๆจานน้ำปลานะครับผมก็โอเคนะครับผมก็เป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับผมไม่ได้มาทำคลิปให้กับทุกคนดูนะครับสำหรับการเข้าโรงครัวนะครับก็ฝีมือรู้สึกว่า ฝีมือฝีมือรู้สึกว่าขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับอ่าแต่ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับผมก็แกงอ่าเรากินกันด้วยกันนะครับกินภายในหน่วยนะครับไม่มีไม่มีแกงไปขายไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดนะครับแป๊บเดี๋ยวก็หมด <laughs> ไม่นานนะครับไม่นานเดี๋ยวก็หมดนะครับผมพอพอแกงสุกนี่กลิ่นหอมขึ้นมาปุ๊บนี่อ่าพอถึงเที่ยงก็บุบเดียวหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ออกนะครับอ่าก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเมนูดีๆมากว่ากับทุกคนนะครับผมอ่าคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้พบกับผมเมนูใหม่นะครับกับพี่จ๋าเมนูใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ